พี่น้องครับ มื้อนี้ผมได้ สูบน้ำออกจาก บ่อปลานะครับ บ่อปลาที่ ที่ดำนา ตอนนี้น้ำก็ บกเกือบ เกือบสิเบิดจากไร่นาแล้วล่ะครับ <coughs> ที่เขาล่มครับผม ล่มแม่นความเพิ่นว่าอีหลีครับ มี เอฟ ซี หลายคนเพิ่นบอกว่าให้ผมเกี่ยวใบออกนะครับจั่งสิบ่ล่มว่าซั่น แต่ผมผมก็ไปเห็นอีก เจ้าหนึ่งเพิ่นเกี่ยวออกมันก็ยาวขึ้นคือเก่าผมก็เลยตัดสินใจบ่เกี่ยวครับ บ่เกี่ยวก็ล่มตามคำเพิ่นเว้าอีหลี ก็ มันก็จะต้องแก้ปัญหาด้วย ด้วย เป็นข้าวเตี้ยล่ะครับข้าวสูงจั่งซี้ก็สิบ่ไหว ครับ หลังจากผมสูบน้ำประมาณ สามมื้อครับสามมื้อ สามมื้อด้วยสูบด้วยปั๊มโซลาร์เซลล์เนาะครับมันก็ ใช้เวลาโดนพอมื้อแดดมีแหน่แดดบ่มีแหน่มันก็ ก็ทำงานไปเรื่อยๆครับ บ่ได้เปลือง ค่าน้ำมันครับ <coughs> ผมสังเกตเห็นข้าวมัน เกสรเริ่มร่วงแล้วนะครับ ก็เลยลดระดับน้ำออก เพื่อสิให้ดินมัน <coughs> มัน เซ็ตตัวเร็วนะครับ เวลาเกี่ยวจั่งสิ บ่ได้ติดตีนนะครับบ่ได้ติดเท้า ครับน้ำเหลือ ตอนนี้อีก มื้ออื่น เช้าก็น่าสิน่าสิเบิดแล้วนะครับ มื้ออื่นเช้าแดดออกมาก็น่าสิเบิดแล้วเพราะมื้อนี้ มื้อนี้มันค่ำเติบแล้วแดดเริ่ม เริ่มเบิดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้อาหารกัน ครับ มีเทิงปลา นิล ปลาทับทิมปลาดุก นะครับแล้วก็ปลากดนะครับที่อยู่ในบ่อนี้ ข้าวบางส่วนก็ก็บ่ได้ล่มครับ แต่ก็บ่รู้ว่ามันสิล่มอีกหรือบ่เพราะว่า พอข้าวเริ่มเป็นน้ำนม น้ำหนักฮวงก็สิหลายกว่านี้ก็อาจสิล่มก็เป็นได้นะครับ แต่ล่มมาที่นี่คันล่มล่มแล้ว บ่ล่มใส่น้ำมันก็สิทุเลาเบาบางลงไปครับเพราะว่าน้ำบ่ได้ขัง นะครับ นั่นแหละครับปลาก็ออกมาจาก จากในส่วนของหน้าเขาแล้วครับออกมากินเหยื่อ นะครับ หลังจากเก็บเกี่ยว <coughs> ข้าวที่อยู่ตรงนี้แล้ว ผมก็สิ ดำนาต่อครับ ก็คือสิเฮ็ดนาปังต่อนะครับ เพราะว่าผมมีน้ำโซลาร์เซลล์อยู่ตั้งสองบ่อครับ ก็สิเฮ็ดนาปังต่อเลยนะครับ ก็สิ ก็แถวอีสานมันเก็บเกี่ยวเดือน เดือนหน้าครับ เดือนพฤศจิกานะครับ คาดว่าหลังจากนี้อีกประมาณหนึ่งเดือนก็จะได้เกี่ยวแล้ว เก็บเกี่ยวเดือนพฤศจิกาผมก็สิ <coughs> ก็สิหว่านนาปังเลยนะครับ นาปังก็สิได้เกี่ยวช่วงประมาณกุมภาหรือมีนานะครับ นาปังก็สิต้นก็สิเตี้ยกว่านี้นะครับ ต้นก็สิเตี้ยกว่านี้ก็สิลดปัญหาการล้มของข้าวลงได้พอสมควรนะครับ แต่ก็ไคอยู่ดอกครับ มันล้มแล้วก็มัน มันไปในทางเดียวกันอยู่ กับอีกอย่างล้มตอน ตอนยังบ่ทันได้ถอกมันก็เงยคอขึ้นมาอยู่ครับ นี่ฮวงข้าวครับผม จั่งมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับว่าเมล็ดมันสิเต่งตึงสมบูรณ์ดีบ่นะครับ ไฮ่นี่ก็คือกันครับ ไฮ่นี่ก็ลด ลดลงเบิดแล้ว อันนี้คือลดระดับลงเบิดแล้ว ไฮ่นี่ก็ล้มคือกันครับ ล้มคือกัน ส่วนนั้นล้มคือกัน <coughs> ข้าวประมาณสองเมตรแล้วครับเดี๋ยวนี้ <coughs> ความสูงของข้าว ถ้าลงไปกับพื้นนะครับ ประมาณสองเมตรนะ แย่งกัน แย่งกันโตอีหลีนะครับ ปลาก็สิมาอยู่ในคลองครับบาดนี้นะครับ การจับปลาคันอยากกินปลาก็สามารถจับอยู่ในคลองได้เลย แต่ว่าผมบ่ทันได้จับกินดอก เพราะว่าผม คือ คือผมบ่ได้เลี้ยงแบบ อ่า แบบครบกำหนดห้าเดือนหกเดือนแล้วก็จับขายแหมครับ คือนะมันก็ผิด ผิดอยู่อย่างหนึ่งคือ คือว่าบ่สามารถทำ ทำเงินนะครับ บ่สามารถทำเงินได้ทันที <coughs> แต่ว่าชุด ชุดที่ผมสิเฮ็ดเนี่ย ผมอาจจะ อาจจะเลือกปลาชนิดเดียวกันไปในบ่อเดียวกันนะครับ บ่ให้มันปนกัน ถึงปนก็บ่ให้มันปนหลายนะครับ อาจสิแบบ อ่า เร่งขุนลองเบิ่งนะครับว่า ว่าเราใช้เวลา สามสี่ เดือนพร้อมกับข้าวนะ ปลามันสิโตได้ส่ำใดนะครับ อันนี้ผมบ่ได้แทบสิบ่ค่อยได้ให้อาหารแล้วครับ นี่มื้อนี้ได้ไปซื้ออาหารมาก็เลยเอามาให้นะครับ แต่ว่าคือ คือคำว่าปลานะผมบ่อึดกินดอก แต่ว่าผมทำเป็นเงินคือเพิ่นบ่ทันได้ได้ซื่อๆนะครับ มันเป็นขั้นทดลองครับผม ก็คือบังเอิญก็ไปตรงกับหลายๆท่านที่เพิ่นเฮ็ดอยู่นะครับ แต่ของเพิ่นที่เฮ็ดอยู่นั่น เพิ่น <coughs> เพิ่น อ่า มีประสบการณ์หลายรอบแล้วนะครับ เพิ่นก็สามารถสร้างรายได้ได้ทันทีนะครับ ผมก็มองอยู่ดอกครับว่าอยากได้ปลาข่อนะครับ ปลาข่อ เลือกเฉพาะปลาข่อเลย บ่อใดบ่อหนึ่งเฉพาะปลาข่อนะครับ อยากมองปลาข่ออยู่ เพราะปลาข่อผมก็หลาย ปลาข่อในธรรมชาติของผมก็หลายอยู่นะครับ ก็อาจสิใส่จักบ่อหนึ่งอยู่ดอกครับที่เป็นปลาข่อนะครับ ก็หลังจากนี้ก็ประมาณเดือนหนึ่งครับ เดือนหนึ่งก็สิได้เก็บเกี่ยว เกี่ยวมือเอานะครับบ่น้อยๆหนึ่งบ่หลาย <coughs> ก็สิได้ เอ่อ เอาพันธุ์ข้าวนาปังมาหว่านนะครับ นาปังผมก็มีในใจแล้วล่ะ แต่ว่าสอบถามไป สอบถามเพิ่นไปทาง ทางศูนย์เพิ่นขายพันธุ์แล้ว เพิ่นว่ายังบ่ทันได้มี เดือน เดือนหน้า เพิ่นสิมีเดือนธันวาว่าซั้นครับ พร้อมจำหน่ายเดือนธันวา ผมสิรอบ่ บ่แน่ใจ ถ้าผมรอ <coughs> ก็มันสิไป เอ่อ คาบเกี่ยวเวลาเกี่ยวมันสิเป็นเดือนเมษานะครับ ก็เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน เบิ่งความสะดวกของผมก่อน ถ้ารอก็ ก็รอเอาพันธุ์จากแหล่งแท้เลยนะครับ ของเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวกอขอแม่โจ้สองครับ ผมเคยเอามาเฮ็ดอยู่เทื่อหนึ่ง แล้วก็ผม <coughs> ผมเซาเฮ็ดนา ผมก็เลยบ่ได้เก็บพันธุ์ไว้นะครับ ผมมักคือว่ามันเป็นข้าวเหนียวที่ต้นเตี้ยเฮ็ดได้นาปังนาปี แล้วก็โรคบ่หลายครับ คันเอามาดำก็สิแตกกอดีนะครับ บ่ล้ม ผมมักอยู่ แต่ว่าคันเอาหว่านนี่ค่อนข้างสิล้มง่ายนะครับ เพราะมันเป็น เป็นพืชนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวผมตัดสินใจอีกเทื่อหนึ่งว่าสิ สิรอพันธุ์ทางแม่โจ้เพิ่น หรือคันบ่รอก็ต้องหาซื้อพันธุ์อื่นมา ถ้าพันธุ์อื่นมันก็เกี่ยวข้าวแล้วปึ๊บก็เฮ็ดได้เลย แต่เจ้าของสิเมื่อยหรือบ่เมื่อย <laughs> อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เจ้าของเมื่อยก็อาจสิรอแม่โจ้เดือนธันวานะครับ ปลาในบ่อนี้ <coughs> สิเป็นปลา อ่า สลิด ปลาทับทิม ปลาหมอ ปลาหมอนี่มันสิบืนจาก จาก จากบ่อนี้ครับ จากบ่อนี้ไปนะครับ แล้วก็มาแพร่พันธุ์อยู่บ่อนี้ แล้วก็มีปลาช่อนครับ ปลาช่อนปลาลูกคอกก็หลายเติบอยู่ <coughs> นะครับ เอา เอาความคืบหน้ามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะ ว่าที่ อ่า เฮ็ดไป ลง ลงเฮ็ดไปแล้วก็มันได้ผลแบบนี้ล่ะ ก็ถือว่า <coughs> ถือว่าใช้พื้นที่ให้มันเกิดประโยชน์เนาะครับเนาะ คือคันเป็นบ่อปลาตั้งแต่ก่อนที่ผมบ่ได้ปลูกข้าว มันก็เป็นแต่ปลาซื่อๆ ปลาก็ออกไปกินหญ้ากินหยังซื่อๆ แต่พอปลูกข้าวแล้ว เอ้า เราก็ได้ข้าวนำ <coughs> ได้ข้าวนำ แล้วบัดทีนี้ไอ้น้ำที่อยู่นี่มันสิลึกกว่าอยู่พู้นนะครับ เวลาเรา เราลดน้ำลงมาปึ๊บ ปลามันก็สิมาอยู่นี่นะครับ ก็สิขอนกันอยู่นี่เลย อยู่พู้นก็สิแห้งไปนะครับ สังเกตบ่ครับ บ่มี บ่มีหญ้าพอเส้นครับ <coughs> บ่มีหญ้าพอเส้นเลย หญ้าบ่มีพอเส้นเลยครับ อ่า หญ้าบ่มีเลย หอย หอยนั่นกำลังไต่ลงน้ำครับ กำลังไต่ลงน้ำ ตอนมื้อเช้านี่ดินบ่ทันได้แห้งปานใด หอย หอยเต็มเลยครับ มีทั้งหอยจูบ มีทั้งหอย อ่า หอยเชอรี่ครับ เอาล่ะ คือ คือข้อดีของเลี้ยงปลานะครับนี่ หญ้าบ่มีพอเส้นเลย <coughs> พอหลังจากที่ข้าวผมขึ้นแล้วปุ๊บ ผมก็ปล่อยน้ำ ขังน้ำตลอดเลยครับ ขังน้ำ อันนี้ อันนี้ที่บ่ดำนี่ ที่ ที่บ่มีข้าวนี่คือเพราะว่าตอนนั้นมันแข็งครับ ปักลงบ่ได้ ผมก็เลยบ่ดำครับ เลยบ่ดำ ก็คือมันปัก มันปักลงบ่ได้ ก็เลยบ่ดำเอาซื่อๆนะครับ หลังจากที่ข้าวงามปุ๊บ <coughs> พอข้าวตั้งตัวได้ ผมก็เอาน้ำเข้าเลยครับ อาจสิ อาจสิมี มีผลเรื่องที่ข้าวยืดสูง เพราะว่าผมใส่น้ำไว้ตลอด บ่ลดระดับน้ำลงก็เป็นไปได้ครับ เพราะว่า เพราะว่าผม ผมก็อยากให้ปลาผมขึ้นไปหากินใน ในไร่นาเนาะ ผมก็เลย เลยให้มีน้ำไว้ตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปอาจสิลดแบบ พอข้าวเริ่มตั้งตัวได้ปุ๊บ ลดระดับน้ำลงมาให้ข้าวแตกกอ ให้หญ้าให้หยังขึ้น แล้วก็เอาน้ำใส่ใหม่ สิลองเบิ่งครับว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ <coughs> เราเฮ็ดหาหม้องมันถูกล่ะครับ เฮ็ดหาหม้อง หม้องมันดีล่ะ คือผมก็ค่อนข้างที่ได้เปรียบแหน่ เพราะว่าผมอยู่กับพื้นที่นะครับ ผมบ่ได้ไปทางใด อยู่กับพื้นที่ก็เลยคอยสังเกตว่าอิหยัง อิหยัง อิหยังเป็นแบบใดก็จดบันทึกไว้นะครับ จดบันทึกไว้เพื่อเป็นประสบการณ์เจ้าของเอามาบอกพี่ตอนน้อง ผู้ลางคนเพิ่นอาจสิคิดคือกัน หรือเพิ่นอาจสิบ่ทันได้เคยเฮ็ด เพิ่นอยากเบิ่ง อ่า ผมก็เป็นหน่วยกล้าตาย อ่า ลองเป็นผู้ <laughs> เป็นผู้ลองผิดลองถูกเนาะครับเนาะ อืม คันได้ดีจั่งใดก็จั่งเฮ็ดนำกันครับผม บ่ดีก็บ่เฮ็ด บ่เป็นหยังนะครับ สุดท้ายคลิปนี้ผมก็ ขอขอบคุณแฟนคลับทุกทุกคู่ทุกคนครับที่คอยให้กำลังใจคอยให้คำแนะนำ นะครับ คือผมก็เป็นคนมาเฮ็ด นามือใหม่ล่ะครับคือบ่มีความรู้อิหยัง ครับ มาเฮ็ดใหม่แต่ว่าก็อยากเฮ็ด อยากหาวิธีใหม่ๆในการเฮ็ด หนึ่งล่ะ <coughs> ที่ผมเฮ็ดเนี่ยคือผมก็บ่ได้มีการไถเด้ครับบ่ได้ไถบ่ได้ใช้เครื่องมือในการไถอิหยังเลย คือรอบต่อไปผมก็สิบ่ได้ไถคือกันนะครับเกี่ยวแล้วผมก็สิตัด ตัดตอ ตัดตอเอาน้ำเข้าให้มันเน่า ให้มันเน่า เน่าแล้วก็ พอกาได้ที่ผมก็สิมาดำเลย นะครับ นั่นล่ะประมาณนั้นนะครับคือผมก็บ่ได้เสียค่าค่าไถครับบ่เสียค่ารถไถ นะครับ บ่มีค่ารถไถเป็น ไร่ละสามร้อย สี่ร้อยคือบ่ต้องบ่ต้องเสียนะครับเรื่องน้ำผมใช้โซลาร์เซลล์ก็เลยบ่ต้องบ่ต้องเสียค่า น้ำมันค่าไฟคือกันนะครับ <coughs> พอดีผมเจาะบ่อดาลไว้สองบ่อนะครับ <coughs> สุดท้ายก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้คำติชมนะครับที่รับชม คลิปมาโดยตลอดนะครับเป็นกำลังใจให้ผมเด้อครับเด้อ คันเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากแชร์ฝาก ฝากแชร์ ให้นำครับผม ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับผม